ความสุขของชาวบ้านมีอีหยังแน่นะมื้อนี้สิได้ มาเว้ากับท่านทั้งหลายนะได้ เข้าใจถึงความสุขของชาวบ้านเฮานะแล้วเฮาสิได้เฮ็ดโตแบบใดที่สิสร้างความสุขนะที่เป็นความสุขแบบชาวบ้านเกิดขึ้น ในทางพุทธศาสนาเพิ่นว่าไว้จังใดมื้อนี้สิได้มาแถลงไขแก่ทุกท่านทุกคน สำหรับความสุข นะของชาวบ้านนะในทางพุทธศาสนาเพิ่นเอิ้นว่าขิหิสุขเป็นสุขระดับชาวบ้าน ความสุขของชาวบ้านบ่ได้คาดหวังอีหยังหลายญาติโยมนะคาดหวังแค่ว่า มีเงินมีทองใส่อยู่ดีมีความสุขแค่นั้นบ่ได้คาดหวังหลายท่านบ่ได้คาดหวังถึงมรรคผลนิพพานบ่ได้คาดหวังอีหยัง เต็มที่ก็ขอให้ไปดีไปสู่สวรรค์ส่ำนั้นละนั่นคือชาวบ้านเพิ่นคาดหวังส่ำนั้น บ่ได้คาดหวังไปไกลถึงมรรคผลนิพพานโสดาสกิทาคานาคาเพิ่นบ่ได้คาดหวังหลายปานนั้น แต่บัดนี้ท่านทั้งหลายอาจสิบ่คาดหวังหลายแบบนั้น เมื่อนี้สิมาแถลงไขให้กับทุกท่านทุกคนว่าในทางพุทธศาสนาเพิ่นเว้าถึงความสุขของชาวบ้านว่าจังไดแน่ ในทางพุทธศาสนานั้นเพิ่นเว้าถึงความสุขของชาวบ้านนะหรือเรียกว่าขิหิสุข มีทั้งหมดสี่ประการเป็นความสุขชาวบ้าน สี่ประการมีหยังนะ หนึ่งอัตถิสุข สุขที่เกิดจากการมีทรัพย์สินเงินทอง ได้ทรัพย์สินเงินทองมาด้วยความภาคภูมิใจ บ่ได้ไปลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยได้มาด้วยความภูมิใจนั่นคือความสุขระดับชาวบ้าน การที่เฮาสิมีทรัพย์สินเงินทองใดเจ้าก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียร นะมีความอุตสาหะวิริยะนะในการที่สิหาทรัพย์สินเหล่านั้นมา ญาติโยมหลายคนออกรถออกล่ามีบ้านหลังใหญ่ๆโตๆเฮาอย่าไปอิจฉาเพิ่นเด้กลัวหลายท่านหลายคนสิมีมื้อนี้ได้สิมีรถมีล่ามีบ้านหลังใหญ่มีเงินหลายล้านมีเงินหลายแสน เก็บไว้ได้ก็ย้อนอาศัยเพิ่นหามาด้วยความสุจริตยุติธรรมเงินนั่นถ้าหาด้วยความสุจริตยุติธรรม คือความภาคภูมิใจในระดับชาวบ้าน ว่าเฮาบ่ไปเบียดเบียนไผได้เงินมาเฮากะนำเงินนั่นล่ะมาเลี้ยงชีพมาเลี้ยงชีวิตนะใส่ชีวิตของเฮาด้วยความสุขเนี่ยแค่ได้เงินได้ทรัพย์สมบัติด้วยความภาคภูมิใจนั่นก็คือความสุขของชาวบ้านในข้อแรกที่ในทางพุทธศาสนาบอกว่าเป็นอัตถิสุข สุขจากการมีทรัพย์สินเงินทอง ประการต่อมาโภคสุข นอกจากเจ้าสิมีทรัพย์สินเงินทองแล้วโภคสุขก็คือสุขจากการใส่ใจทรัพย์สินที่เจ้าหามาได้ ข้าเจ้าเอาแต่เก็บเงินเก็บทองไว้นะเจ้าบ่ใส่ทรัพย์สินนั่นทรัพย์สินนั่นก็เป็นหมันทันทีนะถ้าเจ้าตาย บางคนก็หาเงินเก่งนะมีทรัพย์สินเงินทองหาเงินเก่งภูมิใจ แต่ว่า เออ บ่ใส่ใส่ทรัพย์สินมองหันพอสิตายนี่ทุกข์ใจเด้ ทุกข์ใจว่าโอ้ยข่อยคือบ่ได้ใส่ทรัพย์สินนั่นน้อข่อยคือจังบ่ได้เออรถบ่ได้บ้านคือบ้านเพิ่นน้อนะพอสิตายข่อยคือจังห่วงแต่น้อนะเพิ่นเกิดความทุกข์ในจิตในใจ ดังนั้นเพื่อบ่ให้เกิดความทุกข์จากการหาทรัพย์ที่เฮาหามาได้เอาก็ใส่ใจทรัพย์ไปแน่แต่บ่แม่นว่าใส่ใจฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายก็ใส่ใจพอประมาณ อ่าใส่หลักอ่าความพอเพียงนะเรียกเอิ้นว่าสมชีวิตาหรือถ้าภาษาในหลวงรัชกาลที่เก้าเพิ่นเอิ้นว่าเป็นหลักเศรษฐกิจพอเพียง คำว่าพอเพียงก็คือใส่ให้พอประมาณนะใส่ให้มันพอเหมาะพอดี มีหน่อยใส่หน่อยมีหลายก็ใส่พอประมาณก็บ่แม่นมีหลายก็ถลุงหลายนั่นก็สิจนไปหลายแต่สำหรับคนมังคนมีอ้าวก็ใส่พอประมาณก็ใส่คำว่าพอประมาณแล้วกัน หาทรัพย์มาได้ก็ใส่ใจทรัพย์อย่างพอประมาณให้เหมาะสมกับชีวิตของเฮานะสุขที่สองของชาวบ้านก็คือสุขจากการได้ใส่ใจทรัพย์ได้ใส่ใจเงินนะแค่คุณได้ใส่ใจเงินไปซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อรถซื้อบ้านคุณมีคุณใส่ใจไป นะอันนั้นก็สิเป็นความสุขระดับชาวบ้านข้อที่สอง ต่อมาความสุขในระดับชาวบ้านต่อมาคนเอิ่นว่าอนันตสุข สุขจากการที่เจ้านั้นบ่มีหนี้มีสิน บางคน เมื่อได้เงินอาจจะเกิดจากการยืมมาก็ได้เออเกิดจากพอได้ใส่ใจทรัพย์ก็ใส่ใจจากทรัพย์ที่เจ้านั้นยืมมากก็ได้ ซึ่ง พอมันเกิดจากการติดหนี้ยืมสินเจ้าสิเกิดความทุกข์ในความสุขของชาวบ้านการที่เจ้าบ่มีหนี้บ่มีสินนั่นคือความสุขในระดับที่สามของคนเฮา การที่คนติดหนี้เนี่ยบางคนนอนบ่ได้ กินบ่ได้ย้อนว่าติดหนี้คิดหลายเกิดความทุกข์หลายก็ย้อนว่าติดหนี้ติดสิน ถ้าเฮาบ่ติดหนี้บ่ติดสินนะชีวิตของหมู่เจ้าทั้งหลายนะถ้าบ่ติดหนี้ บ่ติดสินนี่ชีวิตเจ้าสิมีความสุขแห้งแห้ง เพราะอีหยัง ถ้าใส่ใจอย่างพอเหมาะพอดีบ่มีหนี้บ่มีสินชีวิตเจ้ามีความสุขยิ้มได้บางคนบอกว่าบ่มีเงินจักบาทก็มีความสุขเพราะอีหยังเพราะเจ้าบ่ติดหนี้บ่ติดสินแต่สำหรับบางคนบ่มีเงินนี่ก็อยู่ลำบากยิ่งสมัยปัจจุบันนี่บ่มีเงินก็อยู่ลำบากจึงเกิดการติดหนี้ยืมสินยืมจังสั่นจังสี่ออกข่าวท่วงหนี้โหดเออทำลายร่างกายแน่อีหยังแน่ที่เฮาเห็นกันอยู่ในข่าว ก็เกิดเรื่องจังสี่ขึ้น ก็กลายเป็นความทุกข์ เฮาคนยืมมากก็ต้องพิจารณาก่อนสิยืมเด้ว่ายืมมาแล้วหาเงินคืนเพิ่นได้บ่ถ้ายืมแล้วหาเงินคืนเพิ่นบ่ได้เกิดความทุกข์ อย่าก็อย่าไปยืมเพิ่นบางคนก่อนสิยืมนี่โอ้ยเว้าดีคักเด้เว้าดีดีก่อนเพิ่นสิยืมเว้าสารพัดเด็กผู้ขาเดี๋ยวผมขึ้นมื้อนั่นเด้อเดี๋ยวผมขึ้นมื้อนี้กำหนดมื้ออย่างดีแต่พอหอดมือหาเงินหมุนเงินมาคืนเพิ่นบ่ได้นะ ก็เกิดการขาดสัจจะไป ดังนั้นการติดหนี้ยืมสินนี่บ่แม่นสิ่งดีถ้าอันใด บ่ควรติดก็อย่าไปติดบ่ควรยืมก็อย่าไปยืมเพิ่น มันสิเกิดความทุกข์ในจิตในใจของเฮานี่ฝากท่านทั้งหลายเอาไว้ความสุขประการที่สามอย่างที่บอกไว้ว่าสุขจากการบ่มีหนี้อนันตสุขนะบ่มีหนี้ก็เป็นสุขของชาวบ้านลองเจ้ามีหนี้เบิ่งเจ้านอนหลับบ่ถ้าเจ้านอนหลับแสดงว่าเจ้าก็เกินคาดอีหลีละเกินคาดที่คอยคาดไว้อีหลีแต่ถ้าเจ้านอนบ่หลับเนี่ยนั่นคือปกติของคนมีหนี้มีสินบางคนผูกคอตายบางคนเมียทิมผัวทิมผัวป้าบ้านแตกสลายขาดย้อนหนี้ย้อนสิน ฉะนั้นอย่าไปติดหนี้ติดสินไผเด้อ อย่าไปติดหนี้ไผถ้าบ่จำเป็นค่าหาขึ้นเขาบ่ได้ก็อย่าไปยืมเขานะประการสุดท้ายอนวัชสุขสุขจากการได้เฮ็ดความดี นะ เฮาได้เฮ็ดความดีนี่ มีทรัพย์มีสมบัติอ่า บ่มีหนี้บ่มีสินก็มีโอกาสได้เอาทรัพย์นั้นไปเฮ็ดดีกับคนอื่นแน่หรือบ่จำเป็นต้องใช้ทรัพย์ก็ได้อ่าไปเฮ็ดความดีอ่ากวาดถนนกวาดใบไม้มีโอกาสก็ซื้อของบริจาคมองหันมองนี่แน่อันเนี้ยก็สำหรับคนมั่งคนมีถ้าเฮาบ่มีเฮาก็ประพฤติดี เฮาเฮ็ดดี มองนี่เนี่ยเป็นความสุขในระดับชาวบ้านคือการได้เฮ็ดดีลองเฮาไปซอยงานอ่าคนในหมู่บ้านเพิ่นมีงานมีการเฮ็ดโอ้ยเฮาไปซอยเพิ่นบ่ต้องหวังอีหยังดอกแต่เฮาก็สิรู้สึกว่าเฮามีความสุขเพราะอีหยัง เพราะเฮาได้ซอยเฮาได้เฮ็ดความดีเฮาได้ประพฤติดี ได้หยิบยื่นสิ่งดีๆให้คนอื่น ถึงบ่แม่นแรงทรัพย์แต่เฮาก็มีแรงกายที่เฮาซอยได้ดังนั้นการที่เฮาได้ประพฤติดีนั่นก็เป็นความสุขของชาวบ้านในระดับหนึ่งอ้าวเว้าโดยสรุป ความสุขของชาวบ้านความสุขของคฤหัสถ์หนึ่งสุขจากการมีทรัพย์ สองสุขจากการใส่ทรัพย์สามสุขจากการบ่มีหนี้สี่สุขจากการเฮ็ดความดีนะดังนั้นฝากท่านทั้งหลายเอาไปพิจารณาเด้อว่าเฮาสิมีความสุขในระดับชาวบ้านได้จังใดขอเจริญพร